วันนี้น้องเพอกับน้องพามจะพาเพื่อนๆทุกคนมาสวนน้ำลอยฟ้าที่แรกของโลกที่นี่ก็คือสวนน้ำ Pororo Aquapark อยู่ที่เซ็นทรัลบางนาชั้น 6 บอกก่อนนะคะว่าน้องเพอกับน้องพามก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันและเราก็เพิ่งรู้ด้วยว่าเฮ้ยมันมีสวนน้ำลอยฟ้าสวนน้ำอยู่ในห้างด้วยส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะจ๊ะต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกนึกว่าเป็นสวนน้ำแบบมินิสวนน้ำแบบเด็กๆเพราะว่ามันอยู่ในห้างแต่ที่ไหนได้คือจัดหนักจัดเต็มสไลเดอร์คือสูงมากแล้วก็ยาวมากประหนึ่งว่าเป็นสวนน้ำทั่วๆไปเลย ยืนยันอีกครั้งว่านี่เป็นสวนน้ำลอยฟ้าที่อยู่ในห้างอยู่ในเซ็นทรัลบางนาชั้น6ถ้าเกิดว่ามานะไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่จอดรถเลยเพราะว่าที่จอดรถของห้างเขาก็คือเยอะมากมาที่นี่คือเล่นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เพราะเขามีแบบโซนน้ำเนี่ยสวนน้ำเนี่ยทั้งหมด9แบบ9สไตล์มีทั้งแบบโซนสไลเดอร์โซนน้ำวนโซนสำหรับเด็กโอ้โหมีเยอะมากแล้วก็มีที่นั่งสำหรับคนที่แบบมาแล้วแต่ไม่ได้อยากจะเล่นน้ำนะมานั่งเฝ้าลูกเฝ้าหลานอะไรพวกเนี้ยก็แวะมาได้เหมือนกันจ้ะอันนี้โซนแรกจะเป็นโซนสำหรับเด็กน้ำไม่ลึกมากเด็กน้องๆสามารถวิ่งเล่นได้นะจ๊ะไปดูน้องเพร์ลกับน้องพามวิ่งเล่นน้ำกันเลย
ไปดิไปเล่นกันไปไปเร็ว อยากเล่นอีกทีนึงอ่ะแม่เล่นอีกทีนึงเล่นที่ไหนอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาห่วงยางไปเล่นข้างในกันไป
ไป พามพาม อ้าว ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าสู่น้ำตกนะครับพี่เพอ เอาละครับ มุ่งหน้าเข้าน้ำตกแล้วพามเราจะมุ่งหน้าเข้าน้ำตกแล้วครับ อ้าวพี่เพอ เอาแล้วเอาแล้ว พี่เพอพี่เพอ เออ ดูแม่ดูแม่ดูแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ เหรอ เออ เออ แล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวนะครับนี่เป็นไงพี่เพอ จุดชมวิว พี่เพอเป็นไงบ้างจุดชมวิวดีไหมวิวดีไหมพี่เพอ ดูพี่เพอดูดิ โอ้ อ้าว อ้าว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  อันนี้จุดวิวเลยลูกจุดวิวเลยเนี่ย โอ้ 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 โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามา นี่กัน
เดี๋ยวพาขึ้นนะ
ได้ดูนะ
เดี๋ยวพาขึ้นนะเดี๋ยวพาขึ้นเลยนะ
ได้ เป็นไงบ้างครับ
ไม่ไหลเลย
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ไหลไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลยนะ อันนี้เราจะไปไหนพี่เพอ พี่เพอเราไปไหนครับ
สไลเดอร์สีม่วง
สีม่วงนะสไลเดอร์คนเดียวเลยนะอันเนี้ย ไป ต่อแถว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 ก่อนต่อแถวก่อนต่อแถวก่อน เดี๋ยวดูกันนะ โอเคไหม เดี๋ยวป้าลงมาก่อนนะแล้วเพอก็ตามมาเลยนะ เอามาเพอมาเลยเพอมาเลยเพอมาแล้วเพอ เพอไปไหน เพอไปไหน เพอหายลงไปเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่น ไอ้ตัวสไลเดอร์สีเหลืองกัน
ใจก่อนใจก่อน
สีเหลืองก็คือตัวนี้สีเหลือง โอเค เล่นสีเหลืองกันป๊าเป็นคนแบกห่วงยางขึ้นให้เป็นห่วงยางโดนัทคู่ เนี่ยเราก็จะไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่กัน นะ โอ้ เออ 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 เออเออเป็นไงบ้างครับ โอ้ โอ้โอ้ แล้วพี่เบิร์ดอีกแล้ว โอ้ ใหญ่มากเลยพี่เบิร์ดใหญ่มาก ไปอีกแล้ว เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้ เป็นไง สนุกไหม เสียวไหม
สีฟ้าไม่เก็บได้ไหมสีฟ้าไม่เก็บนะ
เหรอเป็นไงไม่เจ็บใช่ไหมสนุกไหม อันนี้รอบที่สอง รอบที่สอง รอบที่สองนะครับ โอ้ รอบสองรอบสอง เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้อันนี้แรงอันนี้แรงตัวนี้แรงเหอะโอ้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงยัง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 โอ้ยแรงมากเลยเพอแรงมากเลย โอ้แรง ก่อนก่อนไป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 เร็ว เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวยังไปข้างหลังไปข้างหลังกัน ยังไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยัง ระวังบันไดระวังบันไดเพื่อ
ไม่
อัน อีกสองอันน่ะต้องเล่นคนเดียว ต้องห่วงเดียว
ผมยังไงอะ
แม่ ตกใจอ่ะ ไปเลยเข้าไปเลย ผ่านไปแล้วพี่เพอไปแล้ว เอา เอา พามแกล้งพี่เพอ
ใช่
พามแกล้ง
ถ้าเสร็จก็จะหมดแล้วนะ
ยังไม่หมดมันอัดอยู่ลูกเอ้ย เอ้ย จบแล้วจบแล้วจบแล้ว โอ้ยพามลากป๊าไปได้ไงอ่ะเฮ้ย พามแรงเยอะพามลากได้ไงอ่ะ โดนด้วยกันเลยโดนด้วยกันเลย เอ้ยลากมาได้ไงอ่ะ มือเหี่ยว อ่ะ เป็นไงเราจะไปเล่นอะไรต่อดี
ไม่รู้อ่ะ
สไลเดอร์ไหม
รู้แล้ว
อ่ะ
ไปด้วยใหญ่
สไลเดอร์ใหญ่นะ
เรื่องไปเลยเลย
โอเคพาเพื่อนๆไปดูเลย ไป วันนี้เพอจะมาเล่นสไลเดอร์ใหญ่คนเดียว นี่สไลเดอร์รางใหญ่
ไม่ใช่
อ่ะ พี่เพอ โอเคพี่เพอ อ่ะไปยังไปนะลูกไปนะอ่ะไปยัง อ่ะ ไป เอาขยับไปเพอจับไป
ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ชอบไหม
เดี๋ยวพามจะมาเล่นสไลเดอร์เล็กสีน้ำฟ้า
ได้
โอเคเดี๋ยวป้านั่งก่อนอ่ะ พามนั่งกับป้า
ป้าถือแล้วป้าอายุมากขึ้นนะ
โอเคได้จัดไป
ป้าอย่าลืมนะ
จัดไป
ป้าอย่าลืมนะ
เอาขาไปข้างหน้าขาไปข้างหน้าขาไปข้างหน้า อ่ะ เอายกเลย ลงมาพร้อมกัน3 คน
ก่อนนะ
อ่ะ ไป อ่ะ ไปอ่ะ3 คนนะ เอาขาไปข้างหน้าขาไปข้างหน้าดิขาไปข้างหน้าขาไปข้างหน้าอ่ะ
ไม่อยากแล้วแม่
เออ
เราลงไปพร้อมกันเลยเหรอคะ น้องไปอยู่ข้างหน้าเหรอ
แม่ลงไปก่อนแม่ลงไปก่อน
เหรอ
ให้เราทำต้องเหมือนกัน
ไป 1 2 3เอาไป ทำไมเราจบไปขนาดนั้น
เมื่อกี้เราจับหัวแม่เลย
ทำไมเราจมบุกลงไปเลยอะลูก
โอ้ตึกสูงจังเลยอ่ะ
ไปเลยไปหนึ่งสองสามไปเลย
เจ็บจมูกไว้แล้วมึง
เป็นไง
เป็นไง
น้ำเข้าจมูกไหม
เข้าจะเหลือหรอ ระวังระวังระวัง ทำระวังทำระวัง
มันจะจับมือพี่เพอ
โอเคพอจับมือพี่เพอ ขอโทษ อ่ะไปไปไปจับมือพี่เพออ่ะ
แม่จับมือเขา
ไม่
ไม่จับมือกันครับจับมือพี่เพอไปเดินนำไปป้าจับมือแม่ครับ
อ่ะไปไปอ่ะไปไปไปอ่ะไป ระวังระวังตกบันไดค่ะ ค่อยๆนะคะพี่เพอดูน้องด้วยค่ะ จะกลายเป็นลากน้องลงบันไดนะคะ
น้องเล่นตอนไหน
น้องไม่ได้ซาเด็กแล้ว สนุกไหมอะสนุกไหม สนุกมากไหมอ๋อที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
สวยน้ำคนละล้อครอบปะ แม่ แบตจะหมดแล้วนะ
จ๋อ
ใช่แบตจะหมดแล้ว
หิวเหรอ
ใช่
หิวบาร์บีคอนเหรอ
ไม่ใช่พี่เพร์ลได้กินบาร์บีคอนคนเดียวแม่ได้กินเป็ดฉันได้กินเป็ด มันได้กินบาร์บีคอนไม่ใช่ ใช่อย่าเถียง
สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวสวนน้ำลอยฟ้าแบบนี้เหมือนกันนะครับที่นี่คือสวนน้ำ Pororo Aquapark อยู่ที่เซ็นทรัลบางนาชั้น
เอาคนค้า
6 นะจ๊ะ คลิปนี้วันนี้ก็จบแล้วน้องเพร์ลกับน้องพามเหนื่อยมากๆสำหรับคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย
ได้เลย
ฝากกดติดตามช่องเพร์ลไพร์มแฟมิลี่ด้วยนะคร
เพื่อว่าทำนี่เลยับ๊ายบาย
บบ๊ายบา ย <laughs> ดูหน้าดิ